ละร้อยบาท วันนี้วันสุดท้ายแล้ว อ่ะหนูเบมไปเลือกเลย ไปเลือก เดินไปเลือกเลย อ่า วันนี้เบมเบมมาตลาดเมืองทองนะ เป็นเขาขายของเล่น นี่ โกดังของเล่น ของทุกอย่างชิ้นละร้อยนะครับ ชิ้นละร้อยบาท วันนี้วันสุดท้ายแล้ว อ่ะหนูเบมไปเลือกเลย ไปเลือก เดินไปเลือกเลย
โอ้มีอ่างอันนี้ด้วยแบมแบม
อืม เบมจะเอาอะไร
ไปดูสิคะ
โอ้ย เดินเร็วจัง
นี่อันนี้ตุ๊กตา
อ้าว นี่ เอานี้เหรอ
อยากได้อันนี้เหรอ เอาเอาสีอะไรคะ เอาสีพิงค์หรือสีม่วง อันนี้คืออะไรอ่ะ
โอ้ย
ไหนดูดิ
บาร์บี้
เอาอันนี้เหรอ
ตัวใหญ่จัง
มันตัวเท่าแบมแบมเลยนะเนี่ย
ตัวเท่าเบมเบมเลยเนี่ย
เวมเอาอันไหน
เบมเบมสูงกว่า
เอาอันนี้เหรอ อ่ะถือไว้ แม่เรียกคุณไปดิ เรียกคุณกันคุณมาให้ยายก่อน โอ้ ยายนู้นแม่ เฮ้ยแบมแบมนี่มาดู แบมแบม อันนี้แต่งหน้าแบมแบมมาลูก อันนี้แต่งหน้า
อืม
อันนี้เอาไว้แต่งหน้า แต่งหน้าสวยๆอันนี้เอาแต่งหน้า เอานี้เหรอ เอากุหลาบ ต้องไปจ่ายตังค์ก่อน ก็ไหมบอกว่าให้ไป อันนี้มันเป็นน้องนะ เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นดีกว่า
อ่าเบมเบมจะเอาแมวแล้วเหรอ อ่าเบมเบมเดินยังไม่ครบรอบเลย วนให้ครบรอบไปก่อน นี่เบมเบมตุ๊กตาล้มลุก
แบมดู
ล้มแล้วลุกนะเนี่ยล้มแล้วลุกนี่เอ้ย เอ้ย
ตัวเท่าแบมเบมเลยอ่ะ
เอ้ยงงงง งงว่ามันลุกได้ไง อ่า
ต่อนะ จริงเปล่า
เออเอาไปเลยตัวต่อเนี่ย
อ่ะ เฮ้ยแบมเบม แบมเบมอันนี้เป็นเป็นตัวต่อรถนะเอาไหม เอาตัวต่อรถ ใช่หรอ สรุปจะเอาอันไหนเนี่ย เนี่ย ลูกคิดต่าง เออเป็นพวกขวดน้ำอ่ะ อ๋อ แล้วก็ ขอใส่ถุงให้
อืมกำลังจ่ายตังค์แล้วนะ ห้าชิ้น
รอก่อนค่ะ